เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมากล้องของเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity ได้บันทึกภาพเที่ยวบินที่ยาวนานที่สุดและเร็วที่สุดเอาไว้ได้ด้วยระยะทาง 704 เมตรและความเร็วที่ 5.5 เมตรต่อวินาทีซึ่งเป็นเที่ยวบินบนดาวอังคารครั้งที่ 25 ของเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity จากวิดีโอจะเห็นว่าเมื่อเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity เพิ่มความสูงขึ้นไปที่ 10 เมตรมันได้มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้และเร่งความเร็วสูงสุดสำเร็จภายในเวลาไม่ถึง 3 วินาที ซึ่งภาพที่ได้เป็นภาพถ่ายมุมสูงจึงดูเหมือนกับว่าเราอยู่สูงเหนือพื้นผิวดาวอังคารที่ 10 เมตร และกำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 5.5 เมตรต่อวินาทีโดยวิดีโอ footage นี้กินเวลาไปทั้งหมด 2.69 นาที ในวิดีโอดังกล่าวจะเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity ได้เดินทางผ่านคลื่นทรายหลังจากนั้นเป็นทุ่งหินและพบกับภูมิประเทศที่ค่อนข้างราบเรียบซึ่งเหมาะกับการเป็นจุดลงจอด Ingenuity เป็นเฮลิคอปเตอร์หุ่นยนต์ขนาดเล็กมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการสำรวจดาวอังคารกล้องที่ใช้ถ่ายวิดีโอดังกล่าวเป็นกล้องนำทางขาวดำเมื่อเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity อยู่เหนือพื้นดินดาวอังคารไม่เกิน 1 เมตรกล้องจะยังไม่ทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้มีฝุ่นดาวอังคารเข้าไปรบกวนการทำงานของกล้องซึ่งจะส่งผลต่อระบบนำทางได้ ก่อนหน้านี้ทีมภาคพื้นดินของห้องปฏิบัติการ Jet Propulsion Laboratory หรือชื่อย่อก็คือ JPL ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียได้สูญเสียการติดต่อกับเฮลิคอปเตอร์ Ingenuity ไป เนื่องจากมันได้เข้าสู่สถานะพลังงานต่ำหลังจากนั้นจึงกลับมาติดต่อได้อีกครั้งเนื่องจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนจำนวน 6 ก้อนของมันได้รับการชาร์จพลังงานจากแหล่งผลิตพลังงานอย่างแผงโซลาร์เซลล์ที่ติดอยู่กับตัวเฮลิคอปเตอร์นั่นเอง ทั้งนี้ Ingenuity ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์หุ่นยนต์ขนาดเล็กซึ่งอยู่บนดาวอังคารมาตั้งแต่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ประสบความสำเร็จในการบินขับเคลื่อนโดยใช้แรงยกจากชั้นบรรยากาศบนดาวอังคารนอกโลกเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2021 โดยเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจ Mars 2020 ของ NASA Ingenuity แปลว่าความเฉลียวฉลาดตั้งชื่อโดยวาเนสซา รูปานีนักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนมัธยมศึกษาเขตทัสคาลูซาในเมืองนอร์ทพอร์ตรัฐอลาบามาประเทศสหรัฐอเมริกา